เอ้า เฮ็ดหยังล่ะตัก สิไปไสคือแต่งตัวเท่แล้วน่ะ
โอ้ ไปถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิปไส
บ้านกกอกครับ
เอ้า แล้วบ่ถ่ายกับเฮาเลย
บ่มีคนเบิ่งแหมครับ
ถ่ายกับบ่าวโรจน์บ่มีคนเบิ่ง
ครับ
โอ้ย เบิ่ง 50 คนก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ อยากได้คนเบิ่งหลายปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ครับ
เป็นแสนเลยติ อยากได้คนเบิ่งน่ะ โอ้ยเนาะ เอาจัก 50 คนก็เอาล่ะ
ครับ
แล้วแนวคิดจั่งใดจั่งสิไปถ่ายคลิปกับลุงพล
โอ้ย ลุงพลมีคนถ่ายแล้วคนเบิ่งหลายครับ
โอ้ ถ่ายคลิป
ครับ
กับลุงพล
ครับ
แล้วคือไปบ้านกกอกเนี่ย เวลาเฮาถ่ายคลิปแล้วคนเบิ่งหลายว่าเถาะ
ครับ
ต้องการจั่งซั้น
ครับ
ว่าก็ โอ้ ก็เลยสิได้เตรียมตัว
ครับ
ไปถ่ายคลิป
ครับ
แล้วสิไปจั่งใดบัดเนี่ย
นี่เด้ คันนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ครับผม
ตักแน่ใจนะ
ครับ
ว่าตักสิเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไปถ่ายคลิปลุงพลน่ะ
ครับ
แล้วตักคิดว่ามันสิฮอดบ่เนี่ย
บ่ฮอด พ่อก็พยายามถึงอยู่ไสก็อยู่สุดอยู่นั่นครับ
โอ้ย ตายตาย เฮาก็เห็นด้วยอยู่ กันอยากไปถ่ายคลิป เพราะว่าเห็นช่องใดเขาถ่ายคลิปกับลุงพลคนเบิ่งหลายว่าเถาะ
ครับ
เฮาเห็นด้วยอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เฮาบ่เห็นด้วยคือ แมงอันนี้ล่ะเนี่ย มันสิไปจั่งใดบ่าวตัก
ก็น้ำมันเบิดก็เกือบเติมอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ
บ่ให้เฮาถามเนี่ย มันสตาร์ทติดบ่เนี่ย ฮะ
เป็นสตาร์ทติดอยู่ครับ
โอ้ ตาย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  ใจแท้บ่าวตักหน่อย โอ้ เตรียมอุปกรณ์อย่างดี ขากล้อง ขากล้อง
นี่ครับ
เตรียมอย่างดี
เออ เตรียมเรียบร้อยครับ
โอ้ สิไปแท้แน่นอนว่าแท้
ไปแท้แน่นอนครับ
อดบ่ได้แล้วว่าติ
อดบ่ได้แล้วครับ
โอ้ พาไปเฮ็ดคลิปหยัง คนก็บ่เบิ่งเลยน้อยใจ
เลยน้อยใจครับ
สิไปถ่ายเองเลยติบัดนี้
ถ่ายเองเลยครับ
บ่ท่าบ่าวโรจน์เลยว่าเถอะ
บ่ครับ
สิไปผู้เดียวเลยนะ
ไปผู้เดียวเลยครับ
ห่วย โอ้ย ตาย แต่ว่าเฮามีข้อเสนออย่างหนึ่ง ใจนะเฮาเป็นห่วงโต เห็นไปสิขี่รถคันนี้ไปผู้เดียวอันนี้แม่นเนาะ กกอกมันก็อยู่บ่แม่นใกล้ๆ ดิตักเอ้ย เอาจั่งซี้
อยู่ไกลก็ตามครับ ต้องไปอยู่แล้วล่ะครับ
เพื่อว่าสิได้
เบิ่ง ค่าคนเบิ่งหลายครับ
โอ้
ครับ
คือตอนนี้ถ่ายคลิปกับบ่าวโรจน์แล้ว <laughs> บ่มีคนเบิ่งว่าเถอะ
ครับ มันยากแหมครับ
เต้
ครับผม
ก็เลยสิไปถ่ายคลิปเอง
ครับ
ลุงพล
ครับ
บ้านกกอก
ครับ
แต่ว่าเฮามีอีกพลหนึ่ง สนใจบ่ เนี่ย พลพ่อบักเต้ยอยู่บ้าน
<laughs> โอ้ยเนาะ อันนั้นมันก็แม่นอยู่ อันนี้มันคนละอันกันเนาะ
โอ้ คนละพลก็
คนละคนครับ
เอาจักแล้วว่าชื่อพลคือกันเนาะ โอ้ย เอาตกลงสิไปอีหลีวะเถอะ
ไปอีหลีครับ
โอ้ อันแนวพาไปนี่นะ เฮาก็เป็นห่วง เป็นห่วง
ครับ
โอ้ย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  แต่ว่าสตาร์ทติดอยู่ว่าติ
สตาร์ทติดอยู่ครับ หาได้ซ่อมใหม่ๆ นี่
ติ
ครับ
โอ้ นี่ล่ะพาหนะคู่ใจเขาเถอะ
เบิ่งแต่บูขี้ตมแล้วเปียง เจอปืนเปียกเบิดแล้ว
ติ <laughs> เอา ว่าเสียว่าวางสั้นว่าก็ว่าสิไปถ่ายคลิปลุงพล
ครับ
ว่าติ ลุงพลบ้านกกอก เอา ขอให้ตักโชคดีเด้อ
ครับ